สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะเปลี่ยนมุมมองการเงินของคุณไปตลอดกาล เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนถึงติดอยู่ในวงจรหนี้สินที่ไม่รู้จบ แต่ในทางกลับกันทำไมคนอีกกลุ่มถึงสามารถหลุดพ้นและสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว คำตอบไม่ได้อยู่ที่การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือวิธีคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้มองว่าหนี้เป็นภาระ แต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่งได้ และในวันนี้เราจะมาเจาะลึก ห้า วิธีแก้ปัญหาหนี้สินฉบับคนรวย ที่ไม่ได้สอนกันในตำราเรียน เราจะพาคุณไปค้นพบวิธีคิดที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นเศรษฐี และที่สำคัญที่สุด เราจะบอกคุณถึงขั้นตอนที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงทันที ถ้าคุณพร้อมที่จะปลดล็อกศักยภาพทางการเงิน และเปลี่ยนวิกฤตหนี้สินให้เป็นโอกาสทอง มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยความกระฉับกระเฉงและน่าค้นหา ค่อยๆ ปรับให้ดูจริงจังและน่าเชื่อถือมากขึ้นในช่วงกลาง แล้วกลับมาสร้างความตื่นเต้นในช่วงท้าย มาถึงเคล็ดลับแรกครับ เคล็ดลับนี้อาจจะฟังดูขัดแย้ง แต่เชื่อเถอะว่ามันคือหัวใจสำคัญของคนรวย นั่นคือมองหนี้เป็นเครื่องมือไม่ใช่ภาระ เมื่อพูดถึงหนี้สิน คนทั่วไปจะรู้สึกถึงความกลัว ความเครียด และมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่คนรวยกลับมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พวกเขาใช้หนี้สินอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ และในวันนี้เราจะมาเจาะลึก ห้า วิธีแก้ปัญหาหนี้สินฉบับคนรวย ที่ไม่ได้สอนกันในตำราเรียน เราจะพาคุณไปค้นพบวิธีคิดที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นเศรษฐี และที่สำคัญที่สุด เราจะบอกคุณถึงขั้นตอนที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงทันที ถ้าคุณพร้อมที่จะปลดล็อกศักยภาพทางการเงิน และเปลี่ยนวิกฤตหนี้สินให้เป็นโอกาสทอง มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยความกระฉับกระเฉง และน่าค้นหา ค่อยๆ ปรับให้ดูจริงจัง และน่าเชื่อถือมากขึ้นในช่วงท้าย มาถึงเคล็ดลับแรกครับ เคล็ดลับนี้อาจจะฟังดูขัดแย้ง แต่เชื่อเถอะว่ามันคือหัวใจสำคัญของคนรวย นั่นคือ มองหนี้เป็นเครื่องมือไม่ใช่ภาระ เมื่อพูดถึงหนี้สิน คนทั่วไปจะรู้สึกถึงความกลัว ความเครียด และมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่คนรวยกลับมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พวกเขาใช้หนี้สินอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะกู้เงินมาเพื่อซื้อรถหรูที่ค่าเสื่อมราคาลงทุกวัน พวกเขากลับกู้เงินจำนวนเดียวกันนั้น เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อปล่อยเช่า หนี้ก้อนนี้จึงไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเงินลงทุนที่สร้างกระแสเงินสดกลับคืนมา นี่คือความลับที่ทำให้พวกเขารวยขึ้นเรื่อยๆ เพราะเงินที่ได้จากค่าเช่าสามารถนำไปผ่อนชำระหนี้ได้ และสุดท้ายอสังหาริมทรัพย์นั้นก็กลายเป็นของเขาเอง และเมื่อเราปรับเปลี่ยนวิธีคิดได้แล้ว มาต่อกันที่เคล็ดลับที่สอง นั่นคือ หยุดสร้างหนี้ก้อนใหม่ด้วยวินัยทางการเงิน จริงอยู่ครับว่าการมองหนี้เป็นเครื่องมือ คือการใช้เงินอย่างชาญฉลาด แต่สิ่งนี้จะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณยังไม่หยุดพฤติกรรมที่สร้างหนี้ ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ คนรวยเข้าใจดีว่าการจะหลุดพ้นจากหนี้สินได้ ต้องเริ่มจากการสร้างวินัยที่แข็งแกร่ง พวกเขามักจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด ไม่ได้ทำเพื่อประหยัดทุกบาททุกสตางค์นะครับ แต่ทำเพื่อเห็นภาพรวมทางการเงินของตัวเอง เพื่อให้รู้ว่าเงินไปอยู่ที่ไหน และจะบริหารจัดการได้อย่างไร พวกเขาจะไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น จะไม่ใช้บัตรเครดิตเพื่อซื้อความสุขชั่วคราว แต่จะใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดในเชิงธุรกิจ สิ่งนี้เป็นเหมือนการปิดก๊อกน้ำที่รั่วอยู่ ก่อนจะเริ่มเติมน้ำเข้าไปในถังใบใหม่
มาถึงวิธีคิดที่ สาม ที่คนรวยใช้ และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่หลงลืมไป คนรวยโฟกัสที่การจัดการเวลา ไม่ใช่แค่การจัดการเงิน เราทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วันเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน สิ่งเดียวที่ต่างกันคือวิธีการใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น คนส่วนใหญ่ถูกสอนให้จัดการเงินอย่างระมัดระวัง เช่น ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ประหยัดค่ากาแฟ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ในทางกลับกัน คนรวยเข้าใจดีว่า เงินเป็นสิ่งที่เราหาเพิ่มได้ แต่เวลาเป็นทรัพยากรที่หมดแล้วหมดเลย พวกเขาไม่ได้ถามว่า ฉันจะหาเงินได้ยังไง แต่ถามว่า ฉันจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดผลตอบแทนสูงที่สุดได้อย่างไร ลองนึกภาพนะครับ แทนที่จะใช้เวลา แปด ชั่วโมงต่อวันไปกับการทำงานที่ไม่สร้าง passive income หรือรายได้ที่ไม่ต้องใช้แรงงานตลอดเวลา พวกเขาอาจจะใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมงต่อวัน ไปกับการสร้างธุรกิจออนไลน์ ที่สามารถทำเงินให้พวกเขาได้ในขณะที่หลับ หรือใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองในอนาคต นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากการใช้เวลาแลกเงิน ไปเป็นการใช้เวลาสร้างระบบ ที่จะทำเงินให้เราได้อย่างต่อเนื่อง มันคือการเปลี่ยนจากมนุษย์เงินเดือนที่ขายเวลาให้กับนายจ้าง มาเป็นผู้สร้างที่ใช้เวลาเพื่อสร้างทรัพย์สินที่ทำเงินให้ตัวเอง เมื่อคุณเริ่มมองว่าเวลาคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด คุณจะเริ่มตัดสินใจในแต่ละวันอย่างชาญฉลาดมากขึ้น และคุณจะเข้าใจว่าการลงทุนในเวลา เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ไร้ขีดจำกัดนั้น คุ้มค่ากว่าการลงทุนในสิ่งอื่นใดทั้งหมดครับ มาถึงวิธีคิดที่ สี่ ครับ และนี่คือสิ่งที่อาจจะฟังดูขัดแย้งกับสามัญสำนึกของเรา คนรวยไม่กลัวความเสี่ยง แต่กลัวการอยู่เฉยๆ เมื่อเราพูดถึงคำว่าความเสี่ยง ภาพแรกที่เข้ามาในหัวเราคืออะไรครับ การลงทุนที่ผิดพลาด ธุรกิจที่ล้มเหลว หรือการตัดสินใจที่ทำให้เราเสียเงิน เราถูกสอนให้หลีกเลี่ยงความเสี่ยงมาตลอดชีวิต แต่คนรวยมองมันต่างออกไป คนส่วนใหญ่เห็นว่าความเสี่ยงคือ ภัยคุกคามที่ต้องหลีกหนี แต่คนรวยเห็นว่าความเสี่ยงคือ โอกาสที่ต้องศึกษาและบริหารจัดการ พวกเขาไม่ได้กระโดดลงไปในความเสี่ยงอย่างมืดบอด แต่พวกเขาใช้เวลาในการคำนวณความเสี่ยงอย่างรอบคอบที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ก่อนที่พวกเขาจะลงทุนในธุรกิจใหม่ พวกเขาจะศึกษาตลาดอย่างละเอียด ทำความเข้าใจคู่แข่ง และสร้างแผนสำรองในกรณีที่เกิดปัญหา ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยืนอยู่อยู่ข้างสนาม รอให้ทุกอย่างปลอดภัยและชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะก้าวขาออกไป แต่คนรวยรู้ดีว่า โอกาสที่ดีที่สุด มักจะมาพร้อมกับความไม่แน่นอน และการอยู่เฉยๆ ไม่ลงมือทำอะไรเลย ต่างหากที่เป็นความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันหมายถึงการเสียโอกาสในการเติบโตอย่างถาวร การไม่เสี่ยงคือการที่เราไม่มีโอกาสที่จะรวยขึ้นได้เลย คนรวยจึงกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า กล้าที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ กล้าที่จะลงทุนในสิ่งที่ไม่เคยทำ เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าล้มเหลว พวกเขายังมีบทเรียน แต่ถ้าสำเร็จมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล มาถึงความคิดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ และนี่คือสิ่งที่คนรวยทุกคนทำโดยไม่ลังเล คนรวยลงทุนในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราทุกคนต่างออกจากโรงเรียน พร้อมกับปริญญาหรือใบรับรองต่างๆ และหลายคนก็หยุดเรียนรู้แค่นั้น แต่คนรวยรู้ดีว่า ปริญญาคือจุดเริ่มต้น ไม่ใช่เส้นชัย โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และความรู้ที่เคยมีในวันนี้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับวันพรุ่งนี้ คนรวยจึงเป็นนักเรียนไปตลอดชีวิต พวกเขาใช้เวลาอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ ฟังพอดแคสต์ของผู้เชี่ยวชาญ เข้าคอร์สสัมมนา หรือแม้แต่จ้างโค้ชและที่ปรึกษาที่มีความรู้เฉพาะด้าน พวกเขาไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่าย แต่เป็นลงทุนในตัวเอง ซึ่งเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด พวกเขาเชื่อว่ายิ่งลงทุนในสมองมากเท่าไหร่ สมองก็จะสร้างเงินให้ได้มากเท่านั้น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นก็มีความเสี่ยง แต่การลงทุนในความรู้จะไม่มีวันขาดทุน เพราะไม่มีใครสามารถพรากความรู้ไปจากคุณได้ และนั่นคือสิ่งที่สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน และนี่คือทั้ง ห้า วิธีคิดที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ครับ หนึ่ง คิดเรื่องเงินเป็นตัวคูณ ไม่ใช่ตัวบวก สอง สร้างมูลค่าไม่ใช่แค่ขายสินค้า สาม จัดการเวลาไม่ใช่แค่จัดการเงิน สี่ กล้าที่จะเสี่ยง เพราะกลัวการอยู่เฉย ห้า ลงทุนในความรู้ตลอดชีวิต ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ทั้ง ห้า ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่เรื่องของเงินทุนตั้งต้น แต่เป็นเรื่องของวิธีคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตทางการเงิน คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านในบัญชี แต่คุณแค่ต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดของคุณตั้งแต่วันนี้ และเมื่อวิธีคิดเปลี่ยน การกระทำจะตามมา และผลลัพธ์ก็จะตามมาในที่สุดครับ
มาถึงวิธีที่ สาม ครับ วิธีนี้เหมือนเป็นไม้ตายที่คนรวยนิยมใช้กัน เมื่อต้องเผชิญกับหนี้สินก้อนใหญ่ นั่นคือใช้เทคนิค Refinance หรือรวมหนี้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Refinance มาบ้าง แต่มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆครับ Refinance ก็คือการที่คุณเปลี่ยนเจ้าหนี้จากธนาคารเดิมไปเป็นธนาคารใหม่ ที่เสนออัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่า ลองนึกภาพตามนะครับหนี้บ้านที่คุณต้องผ่อนเดือนละ สองหมื่น บาท เมื่อคุณ Refinance ยอดผ่อนต่อเดือนอาจจะลดลงเหลือ หมื่นห้าพัน บาท ส่วนต่าง ห้าพัน บาทนี้ คุณสามารถนำไปโปะหนี้ก้อนอื่น หรือนำไปลงทุนต่อยอดได้ นี่คือการบริหารหนี้อย่างมืออาชีพแล้ว การรวมหนี้ล่ะ เทคนิคนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องแบกรับภาระหนี้สินหลายก้อน ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้รถ หรือหนี้ส่วนบุคคล ลองนึกภาพดูว่าการต้องจ่ายหนี้หลาย ๆ ก้อนในแต่ละเดือน มันยุ่งยากและน่าปวดหัวแค่ไหน การรวมหนี้คือการที่คุณนำหนี้ทั้งหมดมารวมกันเป็นก้อนเดียวกับธนาคารใหม่ คุณก็จะมียอดผ่อนเพียงยอดเดียว และอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง นอกจากจะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแล้ว ยังช่วยลดภาระดอกเบี้ยโดยรวมได้อย่างมหาศาล มันคือทางลัดที่จะพาคุณออกจากวังวนของหนี้สินได้เร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ สาม เทคนิคนี้อาจจะฟังดูซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คนรวยสามารถบริหารกระแสเงินสดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้หนี้ก้อนใหญ่ดูเหมือนเล็กจิ๋วลงทันที มาถึงวิธีที่ สี่ นี่ไม่ได้ใช้แค่เรื่องการเงิน แต่ใช้พลังสมองและความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เริ่มต้นด้วยเคล็ดลับที่ สี่ นั่นคือสร้างรายได้จากหลายช่องทาง คนส่วนใหญ่มักจะพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงิน คนรวยเข้าใจดีว่าการจะแก้ปัญหาหนี้สินให้ได้ในระยะยาว ต้องไม่พึ่งพาแหล่งรายได้เดียว พวกเขาจึงมุ่งมั่นที่จะหาอาชีพเสริม สร้างธุรกิจเล็กๆ หรือใช้ความสามารถพิเศษที่มีเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสอนพิเศษ การขายของออนไลน์ หรือการใช้ทักษะทางศิลปะ ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาจากช่องทางเหล่านี้ จะกลายเป็นพลังสำคัญในการปลดหนี้ให้เร็วขึ้น และยังช่วยสร้างความมั่นคงในชีวิตให้คุณอีกด้วยครับ และสุดท้ายเคล็ดลับที่ ห้า ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม นั่นคือ เจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ เมื่อพูดถึงการเจรจา คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเป็นการขอยอมแพ้ แต่ในโลกของคนรวย มันคือการบริหารความสำคัญที่สำคัญที่สุด แทนที่จะหลีกหนีหรือตัดการติดต่อ คนรวยจะเลือกที่จะเปิดอกคุยกับเจ้าหนี้อย่างตรงไปตรงมา พวกเขาจะขอปรับโครงสร้างหนี้ ขอพักชำระหนี้ชั่วคราว หรือแม้แต่ขออัตราดอกเบี้ยที่ถูกลง เพราะเจ้าหนี้เองก็อยากได้เงินคืน และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอดีๆ เพื่อไม่ให้คุณกลายเป็นหนี้เสีย การเผชิญหน้าและเจรจาอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือการแสดงถึงความรับผิดชอบ และเป็นทางออกที่จะทำให้คุณกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งครับ จำไว้ว่าหนี้สินไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่จะพาคุณไปสู่การเงินที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ขอให้คุณลงมือทำทันที และเป็นอิสระทางการเงินอย่างที่คุณฝันไว้ครับ